ถ้าคุ้นๆนะลีโอส่องเม้นหลังเมนเทอร์ลิซ่าออกสเต็ปโชว์ใน Youth With You สาม โดยท่านี้ลิซ่านะครับอย่างกระหนังบู๊มาเลยนะ ลูกสาวของเรานี่สามารถเต้นสับขาแบบนี้ผู้ชายก้มหลบกันเลยทีเดียวนะแม่แถมมีเข่าเพิ่มเข้าไปอีกดอกหนึ่งนะครับ คอมเมนต์ถัดมานะครับก็บอกว่าเอ๊ยยังไงเนี่ยท่านี้มันคุ้นๆนะลีโอมา spoil ไว้นะเนี่ยมิน่าล่ะท่านี้ลิซ่านอนเต้นมาเลยนะจ๊ะ คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าช็อตนี้ถึงกับต้องกลั้นหายใจกันเลยทีเดียวนะ การเต้นของน้องเนี่ยละสายตาไม่ได้นะ ใจฉันจะละลายแล้วจริงๆนะกับช็อตนี้แอดขอเรียกว่าท่าสะบัดบ๊อบละกันนะสำหรับน้องลิสของเรา คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าดูแล้วสนุกไปกับน้องนะ ดูมีความสุขจริงๆนะ Dance Mentor Lisa คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าดีมากเลยไม่ move on กับความเท่และความหล่อของพี่ลิศนะ เล่นหูเล่นตาใส่ inner พาขายวิญญาณมากเลยนะคอมเมนต์ถัดมานะครับมีความคิดเห็นว่าลิซ่าเป็นผู้หญิงที่ charisma มากๆ หรือจะเถียงว่าไม่จริงล่ะครับ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าจัสตินบอกว่านี่เสียแรงนะที่กระผมติดตาม ไอ จี ของคุณมานานนะลิซ่าแบ็คพิงเพื่อนโปรโมทเพื่อนเราไม่ทิ้งกันนะวงเล็บฉันมโนเองนะ คอมเมนต์นี้นะครับก็บอกว่า หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบ นาทีนะครับแท็กเนี่ยมันทะลุไปแล้ว ห้าแสนแฮชแท็กนะก็มีอะไรบ้างนะแฮชแท็กไหนบ้างที่มันขึ้นเทรนด์ Twitter นะก็มี Dance Mentor Lisa นะครับก็อยู่ที่ราวๆ ห้าแสนนะรอแฮชแท็กต่อมาก็คือ Youth with You with Lisa นะและแฮชแท็กต่อมาก็คือ Mentor Lalisa is back นะพูดง่ายๆว่าตอนนี้ติดเทรนด์ไปทั้งสามแฮชแท็กเลย โดยคอมเมนต์นี้นะครับเขาบอกว่าทำไมลิซ่าถึงเก่งขนาดนี้จะมีสักกี่คนที่เต้นได้ทุกแนวและดีทุกแนวดีแบบไม่ขัดสายตาปล่อยก็ได้เซ็กซี่ก็ได้มันได้จริงๆหรอโคตรเก่งเลยเกิดมาเพื่อสิ่งนี้จริงๆนะ สุดท้ายขอขอบพระคุณเหล่าคอมเมนต์ทุกความคิดเห็นที่ชื่นชมลิซ่าของเราน้องลิสนี่มันสุดจริงๆลุคเปลี่ยนให้เข็ดฟันแอดได้ทุกวี่ทุกวันเลยนะเรามีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง